วันนี้นะครับเรามาเที่ยวชมสวนส้มโอนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอโพธิบช้างนะครับวันนี้เราได้เดินทางมาที่สวนกุลันนะครับซึ่งเป็น,ปน <mon> สวนท ma ี่ปลูกส้มโอขาวน้ําผึ้งนะครับอำเภอโพธิบช้างนะครับเราปลูกส้มโอได้หลายสายพันธุ์มากนะครับเริ่มตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือส้มโอท่าคอยนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ปลูก เป็นเชิงธุรกิจมากขึ้นนะครับมีส้มโอหลายๆชนิดเพิ่มมากขึ้นเช่นนะครับพันขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวานะครับแล้วก็พันธุ์ทองดีนะครับแล้วก็ล่าสุดที่กำลังนำมาปลูกที่โพวทับช้างก็คือทับทิมสยามนะครับในส่วนของตระกูลส้มโอพันธุขาวต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาวน้ำผึ้งนะครับ หรือขาวแตงกวาตอนนี้นะครับเราได้มีการพูดคุยกันกับผู้ปลูกส้มโอในอำเภอโพธิรัชางนะครับเราจะปรับนะครับชื่อนะครับเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับโดยปรับปรุงพันธุ์นะครับชื่อเป็นของพิกิตก็คือเป็นส้มโอขาวพิกิตในนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็พันธุ์ขาวพิกิตนะครับที่พูดถึงกันเนี่ยนะครับก็จะพยายามนะครับหาสตอรี่แล้วก็ สนับสนุนในการจดนะครับสิ่งมุ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับหรือ G.I. กับทางกรมทรัพย์สินทางากระทรวงพาณิชย์น้ำดับต่อไปนะครับวันนี้อย่างของน้องอันที่เราตัดส้มโอมาแล้วนะครับน้องอันก็ปลอกปลอกส้มโอมาแล้วนะครับก็สวยนะครับอันนี้เป็นขาวพิกิษที่เรากําลังจะตั้งชื่อใหม่หรือที่คุณอันก็บอกว่าเป็นพันขาวน้ําผึ้งนะครับของสวนเขานะครับอร่อยครับอร่อย แล้วต้องยกนิ้วด้วยนะเข้าปากปครับ <c oughs> นี่ <c oughs> ต้องยกนิ้วให้ร่อร่อยจริงๆตอนนี้กิโลละสี่สิบบาทนะครับพอหาซื้อจับต้องได้นะครับอ,อผมเรียนยงนี้นะครับว่าหลังจากที่มโมโอนะครับ ออกมาจากสวนพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปสู่ผู้โรยโ่อภายในประเทศนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะนํามาส่งให้กับหลงผู้รับซื้อนะครับผู้รวบรวมนะครับให้กับผู้ส่งออกนะครับในส่วนของส้มโมไปต่างประเทศอย่างวันนี้นะครับเรามาที่ศูนย์รวบรวมผลผลิตเพื่อการส่งออกของอำเภอโพทบโพธิ์ทับช้างนะครับ ของพี่บุญเกิดมีทวีนะครับซึ่งเป็นผู้รวบรวมรายใหญ่ที่สุดนะครับในภาคเหนือนะครับที่ส่งไปให้กับผู้จงออกเพื่อส่งขายอย่างต่างประเทศนะครับซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ทันสมัยนะครับรับประกันได้ว่าสินค้าที่ออกจากที่นี่นะครับมีคุณภาพได้มาตรฐานนะครับสะอาดปลอดภัยนะครับการันตีได้ว่าที่นี่นะครับทำรวบรวมส้มโโบ มาหลายสิบปีนะครับแล้วก็เป็นที่เชื่อถือของผู้ส่งออกตลาดหลักนะครับที่ทางศูนย์ส่งออกส้มโอ,อส่งให้กับผู้ส่งออกก็คือตลาดจีนนะครับวันนี้ที่เราได้มาชมเนี่ยก็จะมีบางส่วนนะครับซึ่งเป็นส้มโอ,อท่าค่อยนะครับรวบรวมแล้วก็ส่งออกไปยังตะวันออกกลางอนาคตข้างหน้านะครับในส่วนของการขับเคลื่อนของส้มโอ,อท่าค่อยนะครับอันนี้ผมได้มีการพูดคุยกับทางเกษตรกรที่ทํา ส้มโอท่าข่อยที่ได้เครื่องหมาย GI นะครับแล้วก็ทางศูนย์รวบรวมส่งออกส้มโอของพี่บุญเกิดเนี่ยนะครับรวมทั้งบริษัทที่รับซื้อส้มโอท่าข่อยไปต่างประเทศนะครับเราจะมีการประชุมปรึกษาหรือเพื่อทําการตลาดส้มโอท่าข่อยนะครับและยกระดับส้มโอท่าข่อยนะครับซึ่งเป็นส้มโอเกียของจังหวัดพิจิตรนะครับให้มีอนาคตที่สดใสามากขึ้นที่เขาบอกว่ากเกษตรผลิตนิดตลาดนะครับเพราะว่า พาณิชย์เนี่ยเป็นถ้าไม่มีตลาดแล้วเนี่ยเราก็ผลิตมาก็ไม่ทราบว่าจะไปขายที่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ราคาก็จะถูกลงเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยต้องมีนะครับหนึ่งต้องอเข้าใจในการผลิตต้มโอดอย่างไรให้มีคุณภาพ 2. นะครับพอมีคุณภาพแล้วนะครับพาณิชย์ก็นําไปสู่ตลาดสี่ยงต่างประเทศแล้วก็ตลาดภายในให้ได้ให้ก็ได้ราคามากขึ้นครับ